อะไรกันเนี่ย challenge ครั้งใหม่เหรอดูสิขนมมากมาย และเราต้องเอาไปทำอะไร ไม่รู้สิ1 2 3 1 2อันนี้แหละภารกิจแรกของทุกคน โอ้โอเคเข้าใจแล้ว งั้นมาดูกันมีอะไรบ้าง ใช่ช็อกโกแลตสิ่งที่เราต้องการก่อนอื่น เอามีดมาและหั่นช็อกโกแลตเป็นชิ้นๆเล็กๆสุดยอดและตอนนี้เราต้องละลายมัน เทช็อกโกแลตลงไป ภาชนะจะอุ่นให้มันละลาย แค่รอแป๊บหนึ่ง ดูสิมันเร็วมาก ทีนี้ก็เอาแม่พิมพ์มา ซิลิโคนแบบนี้แหละใช้ได้เลย และจากนั้นเทช็อกโกแลตลงไปในแม่พิมพ์ อย่าเทเยอะเกินไป และทีนี้เราต้องเกลี่ยให้มันทั่วแม่พิมพ์ ส่วนที่เกินก็เทออกไปเลยเราไม่ต้องการมัน และนี่คือสิ่งที่ได้ โอ้ยไม่เอานะฉันก็ทำแบบนั้นได้เหมือนกันดีกว่าด้วยซ้ำฉันต้องการใช้ช็อกโกแลตด้วย มากกว่านี้และมากกว่านี้ แค่นี้น่าจะพอแล้วและทีนี้ต้องละลายมันให้หมด และเราจะได้ช็อกโกแลตเหลวแสนอร่อย ระหว่างรอก็เล่นได้ฉันชอบเล่นบาสเกตบอลโอ้ย โอ้โหอะไรกันนะ โอ้ไม่นะลูกบาสของฉัน มันฟีบหมดเลยอะ อย่าร้องไห้นะย่ามีไอเดียแล้ว อ๋อขอบคุณค่ะคุณย่า ลูกบาสของฉันจะไม่เสียเปล่า เราเอามันมาใช้ได้แค่ต้องปรับแต่งนิดหน่อยแทน สำเร็จเราต้องการแค่ครึ่งเดียว พลิกด้านนอกมา แล้วเราก็ได้แม่พิมพ์สำหรับช็อกโกแลตเทช็อกโกแลตลงไปจากนั้นก็เกลี่ยให้ทั่ว แบบนี้แหละ ส่วนที่เหลือก็เทใส่ชาม เยี่ยมมาก จากนั้นก็รอให้ช็อกโกแลตเย็นและแข็งตัว <laughs> ดูสิ ออกมาแล้ว และต่อไปก็เทลูกกวาดลงไปข้างใน เทลงไปเยอะๆอย่าขี้เหนียวนะ ลูกกวาดมากมายจากนั้นเอาอีกครึ่งมาประกอบและเราก็ได้ลูกบาสช็อกโกแลตลูกใหญ่ดูสิสุดยอดไปเลยอะ โอ้โหเก่งมากจ้ะหลานรัก เอาละถึงตาย่าแล้ว เอาไม้มาและก็เสียบกับแอปเปิลจากนั้นจุ่มลงไปในช็อกโกแลต ใช่แล้วแอปเปิลเคลือบช็อกโกแลตสุดยอดจากนั้นก็จุ่มแอปเปิลกับขนมอร่อยๆส่วนลูกอื่นก็จุ่มขนมอย่างอื่นเรามีต้องมากมาย ทีนี้ก็มาใส่จานได้แล้วจ้าสวยงาม แต่เราต้องเพิ่มลูกเล่นเล็กๆน้อยๆทีนี้ก็เสร็จแล้วจ้า ย่ามีความสุขมาก โอ้ยเก็บไปเลยน่าอายจริงๆ เดี๋ยวฉันจะสอนวิธีตกแต่งสวยๆให้ แค่ต้องรอสักครู่เยี่ยมมาก มาเริ่มกันเลย เอาเส้นคูนาฟ่ามา แบ่งใส่ชามและก็เพิ่มพิสตาชิโอลงไปคลุกคลุกให้เข้ากัน ใช่แล้วแบบนี้แหละต่อไป เอารสอื่นมาทำเหมือนกัน มีองุ่นบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ และแน่นอนเราต้องมีกล้วย จะขาดได้ยังไงจากนั้นเอาไส้ของเรามาใส่ในช็อกโกแลต ทีนี้ก็เทช็อกโกแลตทับลงไป ใช่แล้วและรอให้มันเซ็ตตัว และนี่ทุกอย่างก็พร้อมแล้วดูสิรถของเรามันช่างวิเศษไปเลย เอาละเอามาเรียงใส่จาน เห็นไหมล่ะทุกคนฉันคือมืออาชีพ ลองได้เลย โอ้โห สวยจังเลยฮะ รถช็อกโกแลตคันเล็กๆอย่างเท่ผมชอบเล่น โอ้ไม่นะเกิดอุบัติเหตุใส่ขนมไหลออกมาแล้ว โหต้องลองด่วน อร่อยจุง สุดยอดแล้วผมชอบ แล้วต่อไปอะไรอ่ะโอ้โหลูกบาสช็อกโกแลตลูกใหญ่มาดูกันข้างในมีอะไร ว้าวลูกกวาดมากมาย ต้องรีบลองแล้ว วิเศษไปเลยว้าวโอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ เจ๋งอ่ะ ส่วนนี้ก็น่าลอง เป็นขนมที่ไม่ธรรมดามากเลย แต่ว่าใครเป็นผู้ชนะแน่นอนรสช็อกโกแลตชนะฮ่าฮ่าฉันบอกแล้วฉันคือมืออาชีพ เอาล่ะต่อไปทุกคนต้องทำเค้ก อ๋อได้สิฉันทำได้ งั้นก็มาเริ่มกันเลยโอ้โหสนุกจัง โอ้ยไม่นะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แบบนี้ไม่ดีเลยนะ แต่ว่า ครีมนี่พอดีมาก ทาให้ทั่วเค้ก และชั้นที่สองเราจะเพิ่มครีมสีเขียว เสร็จแล้วจากนั้นก็เกลี่ยเหมือนกัน และทีนี้ทำแบบเดิมแต่เพิ่มครีมสีเหลือง วิเศษชั้นต่อไปเป็นสีส้ม และจากนั้นมาตกแต่งเค้กของเรา ใช่แล้วมันสวยจริงๆ ใส่ลงไปเลย ดูสิ ออกมาน่ารักจริงๆ นี่คือเค้กศิลปะจริงๆ โอ้ยดูของย่าสิ ของย่าก็สวย เฮ้ยไม่ใช่นะฮะผมต้องการเค้ก โอ้ไม่นะ ต้องแก้ไขด่วน นี่ไง อีกชั้นหนึ่งแล้วกัน ทีนี้ดูเหมือนเค้กหรือยัง ใช่เราต้องการครีมย่าเข้าใจแล้วย่าจะใช้ครีมสีฟ้า บีบลงไปเลยเยอะๆอย่าขี้งก ใช่แล้วจ้า และจากนั้นก็เกลี่ยให้สวยงาม เพิ่มดอกไม้นิดหน่อยมันจะยิ่งสวยขึ้น ส่วนตรงนี้จะเป็นหน้ายิ้มใหญ่ๆ โอ้โห วิเศษไปเลย คุณย่าเค้กของหนูก็เสร็จแล้วอะ โอ้ยสวยมากจ้ะเก่งมาก โอ้โห อะไรกันเนี่ย นี่สิเค้กของจริง ทั้งสูงและยิ่งใหญ่ โอ้โห สูงมากเลยอะ พอแล้วพอแล้วไปได้แล้ว หอยให้ตายเถอะดูของฉันสิ ไม่ได้ยังไม่พอ ต้องเพิ่มอะไรสักอย่างเค้กของฉันต้องสูงกว่านี้นึกออกแล้ว ฮะมาส่งเร็วจัง ทีนี้มาดูกันว่าเค้กของใครจะสูงกว่ากัน เอาล่ะฮะเค้กหล่นนะต้องรออีกครั้งหนึ่ง แล้วจะทำยังไงให้มันแน่นๆอ๋อนี่แหละสิ่งที่เราต้องการ นี่แหละ ตอนนี้ทุกอย่างก็ตั้งแถวแล้ว ฉันชอบนะ <laughs> โอ้กันก็มาดูกันกินให้อร่อย โอ้โหเค้กสวยจังเลยฮะว้าวสุดยอด ผมจะลองอันนี้ก่อนเลย อร่อยมาก เหลือเชื่อไปเลยอ่ะ เอาล่ะ ทีนี้ก็เค้กแสนสวยโอ้โห แค่เห็นก็น้ำลายไหล น่ากิน อร่อยมากเหมือนกันเอาล่ะผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้าย เค้กนุ่มๆ ต้องลอง ผมชอบมากเลย เป็นการเลือกที่ยากจังผู้ชนะแน่นอนเค้กไม้กวาด อ้าวไม่จริงนะชนะแล้ว การแข่งขันรอบสุดท้ายเรามาทำโดนัทกัน อ้อเข้าใจแล้วจ้ะงั้นย่าจะเริ่มก่อนก่อนอื่นย่าได้เตรียมแป้งโดและก็ปั่นให้เป็นรูปทรงที่เราต้องการกัน ใช่ใช้แก้วแบบนี้ ลูกแรกได้แล้วและจากนั้นเอาไปทอดในน้ำมันร้อนๆและอย่าลืมกลับด้านด้วยโอ้ย ต้องแบบนี้ละจ้า โอ้สุกพอดีเลยร้อนจริงๆสวยงามจากนั้นเอากระบอกฉีดยามาอย่าฉีดยาค่ะไม่เอาไม่ต้องกังวลย่าเอามาฉีดกับแยม ดูดแยมขึ้นมาและก็บีบใส่เข้าไปที่โดนัท เสร็จแล้วจ้า เหลือแค่โรยน้ำตาลไอซิ่งเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟ ดูเหมือนว่าจะเสร็จแล้ว โอ้ยขอโทษนะจ๊ะคนดี ระวังด้วยสิ เอาล่ะถึงไหนแล้วนะ อ๋อใช่แล้วฉันกำลังทำเจลลี่ใส่เจลาตินลงไปและผสมให้เข้ากัน และทีนี้ตักส่วนผสมที่เราได้ใส่ในแม่พิมพ์พิเศษ ใช่แล้ว วิเศษเลย รอสักครู่ให้มันเซ็ตตัว และนี่โดนัทกัมมี่ก็พร้อมแล้ว เอ้ยอย่าแหยงอ่ะเลอะเทอะไปหมดเลยติดมืออะไรอย่างเงี้ย โอ้ ฉันไม่ชอบแป้งโดเพราะงั้นฉันจะคิดสูตรอะไรที่ฉันชอบขึ้นมานี่แหละโดนัทแสนวิเศษเสร็จแล้ว ลองเลย ไหนไหนมาดูกันเถอะว้าวโดนัทไม่ธรรมดาเลยอะมาเริ่มจากโดนัทพวกนี้กัน เฮ้ยเด้งดึงด้วย ไม่เลวฮะ แล้วเรามีอะไรอีก โอ้โหอันนี้ก็ อร่อยเหมือนกัน ส่วนโดนัทอันนี้น่าสนใจอะมันใหญ่สุดๆแต่จะกินยังไงอะมันแข็งเกินไปไม่เอาแล้วเอาล่ะผู้ชนะก็คือโดนัทจานนี้ โอ้โหเหลือเชื่อไปเลยอย่าดีใจจังทุกคนหนูอยากกินแพนเค้กค่ะ รอแป๊บหนึ่ง เราต้องการโอริโอ บดขยี้ลงไปก่อนดูให้ดีๆนะมันจะอร่อยมาก มันต้องน่าสนใจแน่ๆผสมให้เข้ากัน ทีนี้ก็พร้อมแล้ว ต่อไปก็เทลงไปในกระทะ ดีมาก เทลงไปเลย และจากนั้นก็พลิกกลับด้าน โอ้ใช่เลย และโยนขึ้นฟ้า แบบนี้แหละ ตรงลงมาที่จานชั้นสูงๆและก็ราดช็อกโกแลตนูเทลล่าแสนอร่อย น่ากินมาก เพิ่มเบอร์รี่แล้วก็กล้วย แบบนี้แหละเข้ากัน เสร็จแล้วล่ะว่าไงทุกคน โอ้งั้นก็ไม่เลวนะจ๊ะ เดี๋ยวย่าจะทำแพนเค้กแสนอร่อยให้ดู แบบนี้แหละค่อยๆเทลงไป ระวังด้วยไม่ต้องรีบ กลับด้านและเอามาใส่จาน ออกมาน่ากินจริงๆ ทำหลายๆชั้น และก็เนยเพิ่มความนัว ทีนี้ก็อย่าลืมน้ำเชื่อมเมเปิล โอ้ใช่เลย รับรองกินด้วยกันมันต้องอร่อยเหาะ น่ากินจริงๆ โอ้ยดีจัง โอ้ได้เลย ผมต้องการสิ่งนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าอร่อยนะ เดี๋ยว ผมต้องการขวด เทลงไปจนเต็ม และจากนั้นค่อยทำมินิแพนเค้กกัน บีบลงไปเลย จุดเล็กๆแบบนี้ คนๆๆมันจะดูเหมือนซีเรียลใช่แล้ว ฮะ และจากนั้นก็เทใส่ชาม ฮะ และต่อไปมาเพิ่มเยลลี่หมีกันเถอะ โหอร่อยจัง น้องสาวผมต้องชอบมากแน่ๆ และก็อย่าลืมเทนมด้วย เท่านี้ก็เสร็จแล้ว <laughs> ลองเลย โอ้โห น่าอร่อยทั้งนั้นเลยอะ เดี๋ยวนี้สิ น่ารักจัง มันเล็กมาก หนูอยากลองแล้ว โอ้ มีเยลลี่หมีด้วย ต้องอร่อยแน่ๆ อร่อยสุดๆเลย หนูชอบ ขอบคุณนะพี่ชาย แล้วไปกันต่อ แพนเค้กของคุณย่า โอ้น้ำเชื่อมเมเปิลฉ่ำๆว้าว กลิ่นก็หอม ฮะ อร่อยเหลือเชื่อเลยค่ะ นี่สิความรัก มันลองจานสุดท้ายแพนเค้กกับช็อกโกแลตของเชฟ สตรอเบอรี่ว้าว มีโอริโอด้วยเข้ากันสุดๆวิเศษไปเลยเชฟเป็นผู้ชนะ เย้ฉันมั่นใจอยู่แล้ว ก็แง่ล่ะ และครั้งนี้หนูอยากกินเส้น โอ้ได้เลยจ้า ใช่สบายมาก เอาอาวุธออกมาก่อน เดี๋ยวฉันจะทำให้ทุกคนต้องเซอร์ไพรส์ นี่แหละ ฉันจะทำพาสต้าที่หลากสี ก่อนอื่นเราต้องต้มเส้น มันสุกแล้วเอามาใส่จาน และเราก็มีเส้นที่สดใส คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบเนี้ย ฮะ เป็นไงล่ะคะ เห็นมา เวทมนต์ โอ้ ทำได้ยังไงเนี่ยเชฟ นี่มันน่าเหลือเชื่อ แต่ไม่เป็นไร ย่าก็มีทริคเหมือนกัน ย่าจะตักเส้นสปาเกตตี้ใส่จาน แบบนี้ล่ะจ้า แล้วจากนั้นเอาเครื่องปั่นมา เพราะย่าจะทำซอสแสนพิเศษของย่า ใส่ผักสดใหม่ลงไป และก็ปั่นให้เข้ากัน ใช่แล้ว แบบนี้เลย สมบูรณ์แบบ และ เปิดฝา และจากนั้นก็เทลงไปที่สปาเกตตี้ของเรากลิ่นหอมจริงๆ โอ้ใช่เลย หลานสาวของย่าต้องชอบแบบนี้ และอย่าลืมชีสด้วย ตกแต่งนิดหน่อย เท่านี้ก็เรียบร้อย ว่าไงจ๊ะหลานชาย โอ้ก็ไม่เลวฮะคุณย่า งั้นผมจะทำสปาเกตตี้เหมือนกัน เสียบลงไปในหม้อ และก็เปิดไฟ เฮ้ย มันไหม้อะมันไหม้ เอ้ยเอ้ยมือผมอะ โอ้เดี๋ยวก่อนเอานี่ไปสิเร็วเข้าพัดพัดพัด โอ้ยสำเร็จไม่เป็นไรแล้วนะไทเลอร์ทำได้ดีมาก เฮ้ยรอดแล้ว งั้นผมต้องการกระทะ และก็สปาเกตตี้ โอ้ไม่นะอีกแล้วถามจริงเหรอทำยังไงดีเนี่ยเฮ้ย อ๋อรู้แล้ว เรามาทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันเถอะ ใช่เลย เอากาต้มน้ำมาและจากนั้นใส่บะหมี่ลงไป เร็วกว่าเดิมเยอะอ้าวแต่มันไม่เข้าอ่ะงั้นก็หักซะเลย ใส่ลงไปอีกเยอะๆแล้วก็เครื่องปรุง และจากนั้นก็เปิดเครื่องเฮ้ยไม่นะไฟไหม้ โอ้ยหลานรักต้องเติมน้ำก่อน ทีนี้ก็ใช้ได้แล้ว ขอบคุณฮาย่า เจ๋งเลย โอ้โหมันได้ผลจริงๆเราพร้อมแล้วจ้า เฮ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะ โหว้าว ดูนี่สิ ฮะมันตั้งได้ยังไงเนี่ยเวทมนต์ชัดๆ อร่อยดีนะแต่ กินไปกินมาก็ไม่มีอะไรพิเศษ แต่หนูไม่อยากลองสิ่งนี้เท่าไหร่อะแต่ว่าอยากรู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง กลิ่นก็ไม่เลวนะ จริงๆก็อร่อยมากแต่ว่ามันเผ็ดเผ็ดเกินไปแล้วฮะ ไม่ไหวแล้วเฮ้ย ไม่เอาดีกว่า งั้นก็มาลองสปาเกตตี้ของคุณย่า ฮะ กลิ่นหอมดีนะ ฮะ สุดยอดเลยอร่อยมากๆคุณย่าชนะ โอ้ที่รักขอบใจนะจ๊ะย่าดีใจมากเลย และครั้งนี้หนูให้ทุกคนทำเครื่องดื่ม ฮะ สบายมากเลยทำได้อยู่แล้วฉันคือมือโปร ชอบกินแบบแห้งๆด้วยฮะจากนั้นก็เทลงไปใส่นมเลยแล้วก็คนๆให้เข้ากัน มันคือรสสตรอเบอรี่ อร่อย และจากนั้นก็เพิ่มวิปครีม โอ้ดีจัง บีบใส่น้ำหวานของเราเลย เพิ่ม sprinkle นิดหน่อยและก็หลอดฮะคุณย่าดูสิฮะ อะไรเนี่ยไทเลอร์ ทำไมทำแบบนี้เล่าเด็กดื้อ โอ้ยช่างเถอะ เดี๋ยวเราต้องการทำเครื่องดื่มอุ่นๆกลิ่นหอมจริงๆเทใส่แก้วของย่ามันทำจากความรัก และก็เพิ่มมาร์ชเมลโล่นุ่มๆ ผงโกโก้อีกนิดหน่อย นั่นอะไรนะโอ้ยธรรมดาจริงๆ ทุกคนตั้งใจดูทางนี้ให้ดีๆ ก่อนอื่นเราต้องละลายช็อกโกแลตกัน แบบนี้แหละ และจากนั้นพอมันละลายแล้ว เราจะเอามาทาที่แม่พิมพ์ ไม่ต้องห่วง มันจะเป็นอะไรที่วิเศษมาก และพอมันเซ็ตตัวก็พลิกกลับด้าน ดูสิ จากนั้นเราจะใส่ไส้ผงโกโก้และมาร์ชเมลโล่ ทีนี้เอามาประกบกัน มันจะดูเหมือนลูกบอลเล็กๆ และก็ตกแต่งด้วยและ sprinkle สดใส ทีนี้เอามาใส่จานและก็นมร้อน เท่านี้ก็เสร็จแล้ว ว้าว มีโกโก้มากมายเลย และนี่คืออะไรอะ มีแก้วมีหลอด โอ้ หนูคิดว่ามันคือช็อกโกแลตบอลงั้นก็เทนมร้อนลงไปเลย ดูสิมันออกเป็นอะไร ว้าว มีผงโกโก้แล้วก็มาร์ชเมลโล่ ฮะเข้ากันแล้ว รสชาติก็สุดยอดไปเลย เอาล่ะ ไปกันต่อ และนี่คืออะไรเนี่ย แก้วน่ารักจังเลยอะ จากคุณย่าแน่ๆ อร่อยมากค่ะคุณย่าหนูชอบ อ๋อ แล้วนี่ล่ะ ของพี่ชายเหรอว้า วิปครีมก็อร่อย และโกโก้ก็สุดยอด พี่ไทเลอร์ชนะแล้วหนูชอบ เย้ สุดยอดไปเลย <laughs>